อยู่ในสวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยผลัดเวลา นัดไว้ไม่มาดูหรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ
ฟันมันเหยินไม่ได้ยิ้มฟันเหยิน
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนานคอยเสียจนคอยวันไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยหนอ
พวกลิเกร้องชอบกระดกลิ้น
พูดเองใช่ไหมเก็บลำไย พี่รอ มดแดงกัดคอ มารอคนสวยช่วยเก็บลำไย
หนูเล็กกากาเดี๋ยวต่อน้องนายนะ
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่ธนวนลุงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตายนวลเอ๋ย พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเศร้าสีโปรดเห็นใจพี่ สามเชย นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลยในสวน ลำไย
วันที่ 24 นะครับ
24 ครับ
พบกับลิเกสองเทพบุตรสุดที่รัก
ครับผม
และก็น้องนาย
มาเล่นด้วย
นะฮะชุดใหญ่เลยนะครับ
ชุดใหญ่ครับ
25 พบกับลิเกไมค์ทองคำ
ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่ธนวนลงยุ้ยลุยสวนยกนิ้วให้ กินไปเก็บไป สนุกจะตายนวลเอ๋ยพี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเต้าสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย นัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย
พิธีกร
ในสวน
เตี้ย
ลำไย 24ครับลิเกแล้วก็25วัน เป็นลิเกของไม้ทองคำ
ไม้ทองคำนะครับ
ครับผมแล้วก็26ก็ไปเล่นลิเกสอนรามน้ำเพชรครับ
เป็นชุดใหญ่ๆที่
เดี๋ยว
ครับ
ป๋าโน้ตเชิญยิ้มสรรสร้างไว้
วันที่ 24วันที่24มาชมเขาเล่นลิเกด้วย
ครับ
ครับผม
นะฮะสอง
24
และ 25ลิเกไม้ทองคำ
เทพบุตร
ใช่ครับ
26
วันนี้เดินทางมาด้วยนะครับป๋าโน้ตเชิญยิ้ม
ครับผม
นะครับพี่เบิร์ดนี่ก็ถือว่า ถ้าไปดูในประวัตินะเก่าๆเลยพี่โรเบิร์ตเนี่ยจะติดตามลิเก
เขาเล่นลิเกด้วย
ก็คือป๋าโน้ตเชิญยิ้ม
ใช่
ใช่
แล้วก็พี่คอม
ความสดชื่น
นะฮะเป็นการจุดประกายให้ได้มาเป็นตลกเลย
ชอบลิเก
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ อีกท่านหนึ่งพี่ตี
ใครครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงโอ้โหไม่มีใครเลยเป็นนักร้องจากเมืองใต้
สาวใต้
สาวใต้ครับ
เด็ก สงขลา
เด็กสงขลาเจ้าของเสื้อแบรนด์กากา
อ๋อมาแล้ว
แล้วตอนนี้ก็มีขายไอ้อะไรนะแคปหมู100 เดียวไม่อร่อยให้ถีบหน้าของเขาบอก
ถีบก่อนได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องถีบนั่นใคร
ไปกินก่อนดีกว่า
วันนี้มาป่ะ
ถีบหรือยัง
วันนี้หนูเล็กก่อนบ่าย
มี
พี่ดูเล็ก
หนูเล็กก่อนบ่ายมาเชิญหนูเล็กครับ
เชิญเลยครับ
ร้องเป็นเกียรติกับพี่โรเบิร์ตสักเพลงครับ
ปรบมือหน่อยครับ
อ้อมก็ได้ลูกอ้อมมาก็ได้
ทำไมมึงไม่มีที่มาแล้วเหรอเนี่ย
ไป
ร้องเพลงให้พี่เบิร์ดฟังสักเพลงหนึ่งนะคะ
ขอบคุณน้องนายด้วยครับ
ขอบคุณครับ
พี่เบิร์ดบอกว่าเอาเพลงเร็วๆ
เขาบอกใช่ไหม
ใช่เขาบอก
อย่าล่าเริงมากน้องหลบไปก่อน
ขออนุญาตเต้น นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสานพี่เบิร์ดเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
เดี๋ยวมันก็ลุกมาหรอก
พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล ทำไมนิยมแล้วอยาก ไม่เกะกะก็ทำให้ฉันหุ่นเค อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ